วันนี้นะครับมาในหัวข้อที่ชื่อเรื่องรูปแบบการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องนะครับจริงๆเนี่ยถ้าใครเพิ่งเป็น christian ในโบสถ์นี้นะครับก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าการอยู่ดีไปนอนที่พื้นนี่นะครับมันเป็นเรื่องประหลาดมากในสังคม christian ความเชื่อทั่วไปปกติเขาไม่ทำกันนะครับหรือว่าสิ่งที่ท่านกำปฏิบัติเป็นปกติเช่นมีผ้าคลุมหรืออะไรอย่างนี้นะครับปกติเนี่ยในวงการความเชื่อ christian เนี่ยเขา อาจจะส่วนมากเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันนะครับแล้วก็ ถ้าพี่น้องเข้าไปในวงการ christian ทั่วไปเนี่ยพี่น้องก็จะรู้ว่าเอ๊ะบางคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะสิ่งที่ christian โบสถ์ไฟเนี่ยทำกันเนี่ยมันถูกพระคัมภีร์หรือเปล่านี่นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาให้มาตรฐานพระคัมภีร์นะครับที่เขียนไว้ใน1โครินธ์บทที่14ข้อที่40นะครับบอกว่าแต่สิ่งสารพัดซึ่งกระทำนั้นนะครับจงกระทำตามสมควรและให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับพื้นฐานเนี่ย นะครับก็คือว่าโครินธ์นะครับเป็นคริสตจักรที่วุ่นวายมากนะครับโครินธ์เนี่ยเป็นคนร่ำรวยนะครับแล้วก็เป็นคนที่เป็นเมืองทางผ่านของ2เขาเรียกว่า2คาบสมุทรแล้วก็2ดินแดนเพราะฉะนั้นคนในโครินธ์เนี่ยจะพูดได้หลายภาษาเยอะมากนะครับแล้วก็เลยบอกว่าท่านพูดภาษาอื่นนู่นนี่นั่นได้ถึงภาษาทูตสวรรค์ก็ดีหมายว่าคนโครินธ์ให้เกียรติคนที่พูดได้หลายภาษานะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องที่บอกว่าชาวโครินธ์นี่นะครับมักจะมีความ ค่อนข้างจะวุ่นวายในรอบนมัสการนี่คือว่าอยู่ดี คนเทศนาอยู่ก็มีคนลุกขึ้นมาเผยพระวจนะอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยเกิดความวุ่นวายในรอบนมัสการมากเลยเปาโลก็เลยบอกว่าจะทำอะไรนี่นะครับทำสิ่งที่เขาเรียกว่าสารพัดเนี่ยที่กระทำนะครับจงกระทำตามสมควร และให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่ก็เลยเป็นพระคัมภีร์ที่เขียนเรื่องของตรงนี้ขึ้นมานะครับ คำถามก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยอยากให้เรานมัสการพระองค์ยังไงนะครับหลายครั้งคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่โดนตอบโดยความเชื่อ christian นิกายทั่วโลกหลายร้อยปีเลยนะครับหลายนิกายนี้นะครับก็เชื่อว่าการนมัสการของอีกโบสถ์หนึ่งผิดนะครับบางที่ก็บอกว่าอีกโบสถ์หนึ่งก็ไม่ถูก ทำไมคุณไม่รู้จักควบคุมตัวเองทำไมไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีหลายเขาเรียกว่า denomination หรือว่านิกายเนี่ยนะครับมีหลากหลายมากเลยผมจะเล่าให้ฟังสนุกๆนะครับบางนิกายหรือบางความเชื่อนี่นะครับเขาก็ใช้วิธีการยืนขึ้นนะครับเปิดเพลงเลขที่112ลึกขึ้นแล้วก็เปิด112แล้วก็ร้องจบก็นั่งลงนี่นะฮะแล้วก็ เพลงต่อไป116ก็เปิด116นะครับเพลงต่อไป254ก็เปิด254แล้วก็ร้องกันอย่างนี้ครับก็นั่งร้องแล้วก็นั่งร้องแล้วก็นั่งไม่มีเพลงประเภทโลดเต้นไม่มีนะฮะ ไม่มีเลยไม่ต้องหาไม่มีฮะแล้วบางที่บางโบสถ์นี่นะครับก็เป็นผมเป็นชายหลายโบสถ์นะครับก็ One Way Jesus พอจังหวะ One Way ต้องกระโดดให้สูงที่สุดนะครับใครไม่กระโดดดูเป็นตัวประหลาด มันต้องกระโดดเหย่งๆนะครับในการนมัสการพระเจ้านะครับซึ่งมันหลากหลายมากเลยนะครับบางที่ก็เชื่อเรื่องภาษาแปลกๆบางที่ก็ไม่เชื่อภาษาแปลกๆและยิ่งโทษนะฮะที่เราทำกันนี่ครับล้มๆนอนๆนี่นะครับยิ่งแปลกก็ไม่ใหญ่เลย นะครับดูแบบเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโบสถ์ที่ไหนมานอนนะครับบางที่เขาก็แซวบอกนอนกันสบายเลย3ชั่วโมง2ชั่วโมงนี่นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างหลายคนนะครับอย่างน้องปันเนี่ยก็กับอาจารย์บิ๊กก็มาจากโบสถ์ที่เขาไม่ได้นอนสไตล์นี้นะครับก็อาจจะเมื่อยนิดนึงนะครับ <laughs> ข้อดีของโบสถ์เราคือสบายไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อนะครับนอนได้เลยนะครับนี่คือข้อดีของโบสถ์เรานะครับสิ่งที่สำคัญคือว่าพระคัมภีร์บอกว่าต้องมาถามว่าเอ๊ะแล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกนะครับอะไรคือที่ท่านจะตอบคนอื่นได้ว่าหรือท่านจะมั่นใจได้ว่าเอ๊ะท่านไม่ได้เชื่อผิดหรือว่าท่านกำลังมาอยู่ในจุดที่ประหลาดนะครับแนวความคิดเนี่ยที่ต่อว่ารูปแบบการนมัสการของโบสถ์อื่นนะครับหรือว่าไม่เข้าใจว่ารูปแบบเหล่านี้เนี่ยมันมาจากทำไมมันอะไรคือถูกคือผิดนี่นะครับผมอยากบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับคาทอลิกออร์โธดอกซ์แบปทิสต์เมโทดิสต์เพนตาคอสคาริสมาติกหรือกลุ่มอย่างเราที่เราเขาเรียกว่า revival นี่นะครับก็มีความแตกต่างขนาด revival เหมือนกันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับมีรูปแบบมากมายไม่ว่าเล่นดนตรีไม่ว่าบางทีก็เป็นโนตัวเดียวตบมือเต้นรำ บางที่ก็เน้นความสงบเงียบจริงๆนะครับเรามาดูกันจริงๆนะครับว่าพระวจนะพระเจ้าเนี่ยมีแนวความคิดอย่างนี้เรื่องยังไงบ้างนะครับพระคัมภีร์เนี่ยเน้นคำที่บอกว่าจงกระทำตามสมควรและให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับคำว่าตามสมควรเนี่ยในภาษาอังกฤษใช้คำว่า decently นะครับภาษากรีกใช้คำว่า euchermonos นะครับที่แปลเป็นภาษากรีกที่มีถูกใช้แค่2ครั้งเท่านั้นนะในพันธสัญญาใหม่นะครับครั้งแรกเนี่ยใช้ในตอนนี้นะครับในโรมบทที่13ข้อ13บอกว่าเราจงประพฤติตัวให้เหมาะสมกับกลางวันมิใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้มิใช่หยาบโลนลามกมิใช่เพียงวิวาทริษยากันหมายความว่าครับจงประพฤติตัวให้เหมาะสมใช้คำว่าเหมาะสมเหมาะสมคือไงครับเวลาที่เป็นกลางวันก็ไม่มีใครควรจะไปนั่งกินเหล้าใช่ไหมครับควรจะทำสิ่งที่ควรจะทำในเวลานั้นเป็นการประพฤติตัวให้เหมาะสมกับเวลากลางวันเห็นไหมเป็นเรื่องของการมีท่าทีที่ถูกต้องไม่วิวาทริษยากันไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี รู้สึกว่าสิ่งนี้คือสมควรและไม่ทำสิ่งที่ไม่สมควรนะครับพระคัมภีร์บอกต่อใน1เทสะโลนิกาบท4ข้อ12ที่ใช้คำนี้เหมือนกันบอกว่าเพื่อท่านจะได้ประพฤติอย่างสมควรต่อหน้าคนเหล่านั้นที่อยู่ภายนอกและเพื่อท่านจะไม่ขาดสิ่งดีสิ่งใดเลยนะครับหมายความว่าประพฤติตัวให้เหมาะสมหมายความว่าคำว่าเหมาะสมตรงนี้นะครับเป็นภาพของการทำสิ่งที่เหมาะสมต่อหน้าคนอื่นนะครับ ทั้งสองคำนี้นะครับเป็นการที่ถูกแปลว่าเป็นการกระทำบางอย่างอย่างสัตย์ซื่อนะครับเป็นการทำ อย่างสมควรที่จะทำตรงข้ามกับทำสิ่งที่ไม่สมควรนะครับเช่นอะไรครับเราก็สมควรที่เราจะไม่คุยกันเวลาสมมติว่ามีบางคนกำลังพูดอยู่บนเวทีนะครับก็เป็นการสมควรที่เราจะไม่กินก่อนที่คนอื่นเขาจะมากินกันไม่ใช่ซาดเรียบหรือครึ่งหนึ่งคนมาที่โต๊ะก็กินของเหลือของเราเป็นการดีที่เราเป็นความสมควรที่เรานะครับจะให้เกียรติคนที่มีอายุสูงกว่าเรา เป็นการสมควรพี่น้องเข้าใจไหมคำว่าสมควรคำว่าสมควรคือการทำสิ่งที่เกิดจากการคิดจิตสำนึกข้างในและคิดว่ามันเหมาะสมและควรจะกระทำนะครับ คำนี้เป็นคำที่เน้นไปที่วัตถุประสงค์และแรงจูงใจภายในมากกว่าการกระทำภายนอกนะครับการมีแรงจูงใจข้างในที่ถูกต้องเหมาะสมนี่นะครับทำให้เกิดการกระทำภายนอกที่เหมาะสมหมายความว่าไงฮะประเด็นเรื่องของการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมวิวาทริษยาเนี่ยมันเกิดจากจิตใจข้างในที่มีแรงจูงใจไม่ถูกต้อง บางทีอยากจะเป็นใหญ่ในโบสถ์บางทีอยากจะเป็นคนสำคัญในโบสถ์บางทีอยากเป็นคนที่มีบุคลิกบางอย่างที่ดูเหมือนโดดเด่นกว่าคนอื่นใจมันไม่ถูกมันก็จะแสดงการกระทำที่ไม่ถูกพระคัมภีร์บอกว่าวิวาทริษยากันหรือว่าทำสิ่งต่างๆพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่สมควรมันเกิดจากแรงจูงใจที่ไม่ถูกต้อง หมายว่าการทำรอบนมัสการนี้นะครับพระเจ้าสนใจท่าทีภายในใจพี่น้องเข้าใจไหมนะครับหรือว่าเช่นนะครับเราจะหลับตาไม่หลับตามันไม่สำคัญแต่การหลับตาหรืออะไรนี้นะครับ มันก็ควรจะมีความหมายเกิดจากการที่เราจดจ่อกับพระเจ้า ไม่ใช่แค่มาเพราะว่าคนอื่นเขาหลับหมดเราก็เลยหลับบ้างนี่นะครับมันไม่ได้เป็นสำคัญที่รูปแบบมันสำคัญที่แรงจูงใจข้างในเพราะว่าเราคิดเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงพระชนอยู่และพระองค์เสด็จมาเราควรจะจดจ่อไม่ไปสนใจคนอื่นสมมติเราไปสนใจคนอื่นนะครับคนนู้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้หรือเปล่ากลายเป็นว่าเราไม่ให้เกียรติพระเจ้ามันก็เลยดูไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่ พี่น้องเข้าใจไหมแต่ไม่ได้แปลว่าการที่ทุกคนทำอะไรมันจะผิดนะครับแต่ลึกๆเนี่ยมันสะท้อนถึงท่าทีภายในใจว่ามันไม่ถูกต้องนะครับนี่คือท่าทีของการทำรอบนมัสการคือควรจะมีแรงจูงใจที่ถูกต้องมาเพื่อสรรเสริญนมัสการพระเจ้าจริงๆนะครับอีกคำหนึ่งนะครับใช้คำว่านอกจากสมควรเนี่ยยังมีอีกคำหนึ่งบอกว่าสมควรและยังต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ คำว่าระเบียบเรียบร้อยภาษาอังกฤษใช้คำว่า order นะครับแต่ว่าในภาษาเดิมใช้คำว่า takis นะครับที่แปลว่าการกระทำที่เหมาะสม การกระทำบางอย่างอย่างเป็นระเบียบและเหมาะสมนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้ภาษากรีกคำนี้นะครับคำว่า takis น่าจะเป็นทักซิสนะครับทักซิสชื่อโจเซฟุสนะครับผู้ชายคนนี้เป็นนักประวัติศาสตร์ชื่อดังมากเลยนะครับบันทึกประวัติศาสตร์สมัยโรมันแล้วก็ยิวนะครับเป็นคนที่มีหนังสือสำคัญเล่มหนึ่งเลยนะครับผมมีโหลดมาแต่ก็อ่านเฉพาะบางจุดเท่านั้นเองเพราะมันเยอะนะครับเขาบันทึกว่าเมื่อกองทัพโรมันตั้งแคมป์ทหารนะครับก็จะจัดแคมป์อย่างเป็นระบบระเบียบถูกจัดการวางแผนอย่างดีนะครับหมายว่าแม่ทัพนี้ไม่ได้อยู่ดีมาก็สุ่มๆตั้งค่ายยังไงก็ได้นะครับแล้วไม่ได้วางแผนนะวางแผนในทีสุดท้ายหมายว่าคำว่าทักซิสหรือเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับคือมีการจัดระบบระเบียบทุกอย่างอย่างเป็นระบบระเบียบหมายว่าในคริสตจักรนะครับควรจะมีระบบระเบียบจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเอ๊ะเอาแล้วพวกคุณมาล้มล้มนอนนี่มันเป็นระเบียบไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับนอกจากนี้เนี่ยโจเซฟุสนี่นะครับยังใช้คำว่าทักซิสนะครับในการอธิบายถึงกลุ่มคนประเภทหนึ่งเขาเรียกเอสซีนนะครับเอสซีนเนี่ยเป็นชาวยิวคนกลุ่มนี้เป็นชาวยิวที่รักพระวจนะนะครับจะให้เกียรติคนอื่นที่เป็นคนเอสซีนด้วยกันเขาจะรอให้เขาจะมีมารยาทมากเลยพอคนอื่นพูดจบ แล้วเขาถึงจะเริ่มพูดนะครับเขาจะไม่ทำการพูดแทรกขึ้นมาหรือว่า ทำให้เกิดความวุ่นวายในที่ประชุมนะครับเขาจะให้เกียรติเคารพนับถือมีมารยาทถูกจัดให้เหมาะสมและก็สุภาพด้วย เปาโลเนี่ยพูดถึง2อย่างนะครับในรอบนมัสการว่าเวลาท่านทำรอบนมัสการเนี่ยสิ่งที่ท่านควรทำก็คืออะไรครับมีท่าทีแรงจูงใจที่มาแสวงหาพระเจ้าอย่างถูกต้องและเป็นระบบระเบียบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรูปแบบนมัสการเป็นระบบระเบียบคือยังไงครับเช่นนะครับสมมุติว่าถ้าจะเงียบนะครับก็ให้มันเงียบพร้อมๆกันนะครับถ้าจะดูอ่อนนุ่มก็ให้อ่อนนุ่มเหมือนกันถ้าจะตื่นเต้นก็ตื่นเต้นให้มันเหมือนกันมีความไม่แบบขัดแย้งเต็มไปหมดคนนี้ก็จะสงบคนนี้ก็โวยวายตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกันสิ่งที่ทำไร้ระบบระเบียบคนที่อยู่ในสภาวะพระวิญญาณสงบคนนึงก็ทำเสียงดังขึ้นมา การประชุมสไตล์นี้นะครับหลายครั้งเนี่ยผมเคยเจอตอนที่ผีคนที่มีวิญญาณชั่วอยู่นะครับตอนเทศนาก็จะโวยวายขึ้นมาจะผีออกนี่นะครับมันพยายามรบกวนรอบนมัสการของพระเจ้านะครับหมายว่า ผมอยากให้หลักการอันนึงนะครับคริสตจักรที่ถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเป็นยังไงนะครับ พี่น้องฟังดีนะครับลมเนี่ยเวลามันมาในที่ใดที่หนึ่งนี้นะครับมันจะมีทิศทางทิศทางเดียวเท่านั้นไม่มีทิศทางอื่น มันจะไม่พัดฟู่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 นะฮะไม่ใช่พัดลมนะครับเป็นลมพระวิญญาณก็จะพัดทางเดียวพี่น้องเข้าใจไหม แล้วพี่น้องคิดดูเลยครับอย่างสมมติพี่ชายานี่นะครับกางใบเรือขึ้นมา พี่ชายากางใบเรือขึ้นมานะครับก็พอพี่ชายากางใบเรือแม็กกางใบเรือขึ้นมานี่นะครับลมเนี่ยมันก็จะพัดไปทางเดียวจริงไหมหมายว่าคนที่กางใบเรือคนที่ทำตามพระวิญญาณนี่นะครับก็จะถูกพัดไปในทิศทางเดียวกันหมด พี่น้องเข้าใจไหมหมายว่าโดยสมมติภาพรวมของคริสตจักรนะครับอยู่ดีนะครับมันมีความสงบเงียบเกิดขึ้นผมจำได้ตอนนมัสการนะครับหลายครั้งนะครับมันมีความซึ้งเกิดขึ้น ซึ้งหมดขึ้นนะครับทุกคนก็ซึ้งหมดเลยทั้งห้องเลย มันไม่มีอยู่ดีคนเดียวฮ่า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 ไม่มีฮะ พี่น้องเข้าใจไหมก็ลมมันพัดไปทางเดียวกันน่ะ แล้วคนที่ตั้งใบเรือมันก็ควรจะถูกพัดไปทางเดียวกันน่ะ แต่คนที่ไปคนตรงข้ามคืออะไรครับใช้เรือเป็นเครื่องยนต์ไง ถ้าไม่ได้เป็นใบเรือถ้าไม่ได้พึ่งพาลม มันก็เลยถูกพัดพาไปอีกทิศทางหนึ่งการที่บางคนนะครับทำบรรยากาศที่มันแตกต่างมากๆกับภาพรวมของคริสตจักรเวลาเรามีรอบนมัสการนะครับน่าแปลกใจว่าเขากางใบเรือและตามพระวิญญาณหรือเปล่า พี่น้องเข้าใจไหมหมายว่าบางคนนะครับอยู่ดีก็มาแบบมีอะไรอยู่ดีก็มาแบบตะโกนเสียงดังขึ้นมากลางที่ประชุมนมัสการนี้นะครับ วิธีอะไรสไตล์เนี้ยที่มันไม่เป็น harmony ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกว่าเป็นการทำที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่แท็กซิสนะครับ การนมัสการนี้นะครับควรจะเป็นถ้ามีร้องเสียงดังก็ดังกันทั้งห้องประชุมเลยตื่นเต้นก็ตื่นเต้นกันทั้งห้องประชุมเลยมีความเชื่อก็มีความเชื่อพร้อมๆกันทั้งห้องประชุมเลยลมพัดไปทิศทางเดียวและคนที่กางใบเรือลมก็มักจะไปในทิศทางเดียวกัน พี่น้องเข้าใจไหมฮะทำไมเวลามีความตกลงกันในโบสถ์นี่นะครับมันก็เลยไปในทิศทางเดียวกันง่ายๆเพราะว่าลมพัดไปทางเดียวกันคนก็จะเห็นด้วยเดียวกันพี่น้องเข้าใจไหมนะครับก็มีประเด็นมากมายนะครับเวลาท่านไปเป็น christian แล้วไปอยู่โบสถ์อาจจะเคยอยู่โบสถ์ที่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องนี้นะครับเขาก็จะมีคำพูดสไตล์บอกว่าเอ๊ะโบสถ์เราเนี่ยหลายครั้งนะครับรอบนมัสการของโบสถ์ที่เชื่อรีไววัลนี่นะครับผมจะบอกให้นะครับจริงๆเนี่ยเป็นระบบระเบียบมากทำไมรู้ไหมฮะตอนนมัสการเราก็นมัสการนะฮะ ตอนร้องเพลงก็ร้องเพลงตอนถวายทรัพย์เราก็ถวายทรัพย์ ก็ไม่มีใครไปกินข้าวตอนถวายทรัพย์เอาข้าวกล่องขึ้นมากินก็ไม่มีทำไมฮะก็เป็นระบบระเบียบไงฮะแล้วตอนจะนอนก็นอนพร้อมๆกันนอนเรียงกันอีกต่างหากนอนอย่างเป็นระบบระเบียบ มีเตียงคงขึ้นกระโดดขึ้นไปนอนแล้วเตียงนอนอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับจะหัวเราะก็หัวเราะเป็นระบบระเบียบเป็นล็อกๆมันไม่เป็นระบบระเบียบตรงไหนก็หัวเราะในเวลาที่คุณจะหัวเราะก็หัวเราะด้วยกันตอนในพระวิญญาณนะครับในกิจการบทที่2มีเรื่องของการคนที่เมามายในพระคัมภีร์นะครับบอกพระวิญญาณเทลงมาคนเหล่านี้ก็เหมือนเมาเหล้าองุ่นก็เมาพร้อมๆกันเมาในที่เดียวกันเมาบนห้องชั้นบนพร้อมกันเมาในเวลาเดียวกันเป็นระบบระเบียบมันไม่เป็นระบบระเบียบตรงไหนก็หัวเราะพร้อมๆกันก็เป็นระบบระเบียบ ผีออกก็ผีออกเป็นจุดๆก็เป็นช่วงเวลาของการผีออกก็ออกกันช่วงตอนนั้นก็เป็นระบบระเบียบมันผิดตรงไหนพี่น้องเข้าใจไหมฮะแล้วถามจริงนะครับพระคัมภีร์ในกาลาเทียที่พูดถึงเรื่องของผลพระวิญญาณการควบคุมตัวเองนะครับคนละเรื่องนะครับการควบคุมตัวเองก็คือการที่หยุดด่า christian ด้วยกัน หยุดโจมตีคนอื่นหยุดเป็นคนเนื้อหนังไม่ใช่เรื่องของการว่ามีอาการเมาพระวิญญาณพระคัมภีร์ไม่เคยระบุพระคัมภีร์ระบุว่าคนแบบนี้ก็เหมือนคนเมา เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เต็มล้นในเวลาที่มีพระวิญญาณเสด็จลงมาพระวิญญาณก็เสด็จพระวิญญาณก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับมีการประชุมกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับพระวิญญาณก็ทำอะไรบางอย่างที่คนนี้ก็วุ่นวายไปหมดเลยนะครับสังเกตการประชุมที่มีพระวิญญาณนะครับพระวิญญาณจะทำงานของพระองค์เองในช่วงเวลาที่ต่างๆแล้วหลายครั้งพระองค์ก็ทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับไม่ได้เป็นทำแบบสไตล์แบบที่แบบอยู่ดีมันดูมู่ซั่วไปหมดเลยนะครับเวลาผีออกก็ออกพร้อมๆกันสำแดงตัวไอ้ตัวนี้อ้าคือนึงก็อ้าขึ้นมานะครับก็ผีออกในเวลาเดียวกัน นะครับเป็นระบบระเบียบมากนะครับนั่น <laughs> เมาก็เมาพร้อมๆกันพี่น้องมันจะไม่เป็นระบบระเบียบได้ยังไงนะครับหมายความว่าสิ่งที่เราทำนี้นะครับมันไม่ได้สวนทางหรือทิศทางกับสิ่งนั้นเลยนะครับพี่น้องเอเมนไหมครับในตอนนมัสการก็ไม่ใช่อยู่ดีใครก็มาจับไมค์พูดเผยวจนะเลยตอนที่เขากำลังเทศนาอยู่นะครับการประชุมแบบนี้เป็นการประชุมเหมือนในโครินธ์เพราะว่าทุกคนพยายามจะใช้ของประทานโดยที่ไม่รอใครเลย คำว่าแท็กซิสที่เปาโลพูดเป็นการอธิบายว่าทำไมคุณไม่ทำเหมือนเอสซีนที่รอให้คนหนึ่งพูดจบก่อนแล้วคนก็พูดกันเพราะถ้าพี่น้องอ่านในพระธรรมโครินธ์ดีๆนะครับชิมิงบอกว่าทุกคนควรจะสงบแล้วก็ให้ทีละคนพูด พี่น้องจำได้ไหมเคยอ่านโครินธ์ไหมนะครับบอกว่าโครินธ์เนี่ยวุ่นวายสับสนนะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าใส่ใจนอกจากนี้นะครับแรงจูงใจท่าทีในการเข้ามานมัสการพระเจ้านะครับเกิดจากท่าทีที่ถูกต้องนี่นะครับมันจะแสดงพระลักษณะของพระเยซูมาจะสงบเงียบจะเป็น คนที่มีสุภาพอ่อนน้อมนะครับแต่ว่าการนมัสการพระเจ้าเนี่ยหลายครั้งมีรูปแบบแตกต่างกันมากมายนะครับสังเกตนะครับผมจะไม่พยายามบอกว่าทำไมทุกคนไม่ตบมือทำไมทุกคนไม่กระโดดทำไมเพราะรูปแบบเหล่านี้นะครับเป็นรูปแบบที่เกิดจากรูปแบบข้างนอกเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าคือข้างใน นะครับพระคัมภีร์มีตอนหนึ่งนะครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวซามาเรียนะครับชาวซามาเรียเป็นใครนะครับชาวซามาเรียคือ พอสมัยกษัตริย์ซาโลมอนนี้นะครับอาณาจักรอิสราเอลก็แตกเป็น2อาณาจักรอาณาจักรหนึ่งชื่ออิสราเอลนะครับทำบาปเยอะกว่า อีกอาณาจักรชื่อยูดาห์ ก็เลยกลายไปเป็นเชลยก่อนนะครับพอไปเป็นเชลยปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ไปเอาคนต่างชาติที่ไปอยู่ด้วยกลับมาพงพันธุ์อิสราเอลเนี่ยก็กลับมาพร้อมกลายเป็นคนดำบ้างละกลายเป็นคนผิวหน้าตาไม่เหมือนอิสราเอลบ้างละนะครับถ้าใครเคยผมเคยไปปากีสถานนะครับพี่น้องบางคนที่มาจากปากีสถานนะครับอยู่ในพื้นที่ที่กษัตริย์อเล็กซานเดอร์เคยไปตีได้หน้าเป็นกรีกเลยบางคนก็หน้าอินเดียเลยนี่คือปากีสถานนี่คนละที่กันเลยนะครับหน้าคนละแบบแบบว่าซามาเรียก็จะหน้าตาแบบนี้อยู่ดีก็ดำในพระธรรมยอห์นในหนังเรื่องนึงก็เป็นคนดำนี่นะฮะเพราะเป็นลูกครึ่งหมายความว่ามันเกิดจากการแล้วก็มีหนังเรื่องนึงอย่างชื่อเรื่องอะไรนะ Hotel Red Sea นะครับเป็นหนังไปดูสินะครับเป็นเรื่องที่หน่วยมอสซาดของอิสราเอลนะครับพยายามจะไปกู้คนยิวเชื้อสายเอธิโอเปียออกมาจากประเทศที่กำลังมีปัญหาอยู่ แบบว่ามันมีคนหน้าตาไม่เหมือนยิวเหมือนประมาณว่าแต่นับถือศาสนายูดาห์เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คนที่ยูดาห์เนี่ยดูถูกมากเลยนะครับขนาดว่าไม่เดินผ่านแล้วไม่คุยด้วย คนยิวเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นชนชาติพิเศษมากนึงแล้วพระเยซูเนี่ยก็เลยดันไปเดินผ่านที่เมืองซามาเรียแล้วก็ไปถามบอกว่า ดื่มน้ำไหมนู่นนี่นะพระเยซูก็บอกว่าตอนสุดท้ายก็พูดกับผู้หญิงคนนี้บอกว่าคุยกับคนซามาเรียบอกว่าไงแต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องนี่นะครับจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์ทรงแสวงหาคนเช่นนั้นที่นมัสการพระองค์ คนซามาเรียนี่นะครับเป็นคนยิวเหมือนกันนมัสการพระเยโฮวาเหมือนกันแต่ว่าตั้งสถานนมัสการไม่ใช่ที่เยรูซาเล็มตั้งที่ภูเขาชื่อเกราซิม แต่คนยิวนี่นะครับนมัสการพระเจ้าที่ เยรูซาเล็ม แต่ว่าคนยิวนี่นะครับเย่อหยิ่งแล้วก็ ไม่ชอบคนอื่น แต่คนซามาเรียนี่นะครับเหมือนคนบ้านนอก ที่นมัสการผิดที่แล้วคนเคยทะเลาะกันบ่อยมากคนซามาเรียเคยเอาศพคนตายนะครับไปโยนในพระวิหารคนยิวด้วย ทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็บอกว่าคนยิวก็บอกว่าพวกซามาเรียนมัสการผิดที่นมัสการแท้ต้องที่เยรูซาเล็มเท่านั้นนะครับคนนี้ก็บอกว่าไม่ใช่ที่นี่ก็ใช่ก็ถูกต้องเหมือนกันพี่น้องเข้าใจไหมฮะเป็นลูกครึ่งอะฮะเกิดอะไรขึ้นไหมครับทำไมรู้ไหมฮะพี่น้องฟังดีนะครับพระเยซูบอกว่าคนที่นมัสการพระเจ้าต่อไปนี่นะครับพระเจ้าจะพบคนที่แสวงหาด้วยจิตวิญญาณและความจริงคืออะไรพี่น้องฟังดี คนซามาเรียนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ จริงใจ แสวงหา แต่ไม่ได้ด้วยความจริงแสวงหาผิดนมัสการผิด ผิดรูปแบบพี่น้องเข้าใจไหมฮะแต่คนยิวนี่นะครับนมัสการถูกต้องเป๊ะทุกอย่างตามกฎธรรมบัญญัติ แต่ไม่มีใจข้างใน เหมือนฟาริสีนมัสการพระเจ้าแต่ปาก พี่น้องเข้าใจไหมหมายว่าคนซามาเรียนี่นะครับเป็นคนที่คนยิวรังเกียจนะครับแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าคนยิวเนี่ย ไม่โอเคมากแต่ว่าคนซามาเรียมีความลักษณะหนึ่งคือเป็นคนที่ ใจดีสังเกตไหมครับตอนที่พระคัมภีร์บอกเรื่องคำอุปมาเรื่องชาวซามาเรียใจดีจนปัจจุบันนะครับมีกฎหมายที่ชื่อว่า Samaritan Law นะครับก็คือว่ากฎหมายว่าถ้าไปช่วยคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะไม่ถูกดำเนินคดีไม่ว่ากรณีใดก็ตาม เพราะเขากลัวว่าเขาเป็นคนชนหรือเปล่าเดี๋ยวไปช่วยจะกลายเป็นคนชนหรือเปล่านี่นะครับซามาเรียเป็นคนใจดีเพราะว่าช่วยคนแต่คนยิวนี่นะครับเดินผ่านเห็นคนลำบากก็ไม่ช่วยเป็นคนที่ข้างนอกดูเป็นนักศาสนานมัสการถูกต้องหมดแต่ข้างในไม่มีความใจดีอยู่นะครับพระคัมภีร์ก็เลยบอกพระเยซูก็เลยบอกว่าท่านทั้งสองคนเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะครับเรื่องนมัสการพระเจ้าที่เกราซิมหรือนมัสการพระเจ้าที่เยรูซาเล็มไม่ใช่ทั้งคู่แต่คนสุดท้ายคนที่นมัสการพระเจ้าที่ถูกต้อง ที่เขาเถียงกันนมัสการที่เกราซิมหรือนมัสการเยรูซาเล็มนะครับถูกต้องคือคนที่นมัสการพระเจ้าที่ไหนรู้ไหมครับที่ นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณข้างในที่ถูกต้องคือท่าทีที่ถูกต้องเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับและความจริง ด้วยรูปแบบที่ถูกต้องนะครับเรานมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงจะมีการยกมือตบมือตบไม้นะครับร้องเพลงสรรเสริญเป็นรูปแบบที่อยู่ในพระคัมภีร์หมายความว่าไงครับสิ่งเหล่านี้นะครับรูปแบบตามพระวจนะเหล่านี้นะครับเป็นรูปแบบที่พระคัมภีร์บอกไว้หมายความว่าพระเจ้านะครับสนใจท่าทีภายในใจของเราในการเข้ามานมัสการพระเจ้ามากกว่า หมายว่าสิ่งที่สำคัญนะครับเดี๋ยวจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้ากันนะครับพระเจ้าไม่ได้สนใจหรือโฟกัสว่าท่านจะต้องทำท่าแบบนี้ท่านจะต้องทำท่าประมาณนี้ท่านต้องร้องเพลงไม่ให้ตกคีย์พระเจ้าสนใจท่าทีภายในใจของท่านว่าท่านนมัสการพระองค์จากหัวใจข้างในของท่านหรือเปล่า ท่านนมัสการจากจิตวิญญาณและความจริงหรือเปล่าทำไมเวลานำนะครับตอนท้ายผมพยายามจะทุบใจท่าน ใจนี้นะครับมักจะเหมือน เรือที่มันเฉยๆแล้วลอยไปในบางที่ถ้าเราไม่ระวัง เหมือนเรือที่วางอยู่ตรงบริเวณทะเลสาบนี่นะครับถ้าเราไม่ระวังใจแล้วนะครับเราจะกลายเป็นว่าเรา อยู่ดีเรากลายเป็นคนบุคลิกอย่างนี้ยังไงก็ไม่รู้อยู่ดีเราก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม อยู่ดีเราก็กลายเป็นคนที่เริ่มเย็นชากับพระเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่สั่งชาเย็น ก็คือเย็นชานะครับกาแฟก็ไม่ใช่หมายความว่าอยู่ดีก็เริ่มเย็นชากับพระเจ้าเคยรักพระเจ้าแต่ต้นเนี่ยนะครับมาไฟโอ้ร้อนรนมากเลยนะครับอยู่ดีนะครับท่านกลายเป็นคนเย็นๆนะครับมาปุ๊บนะครับประชุมทีไรนะครับก็ไม่มีคำถามไม่มีคำตอบไม่มีอะไรไม่รู้สึกร้อนรนในการรับใช้ไปไม่ได้บอกต้องตอบคำถามนะครับแต่มันดูเหี่ยวๆมันดูแห้งๆนะครับหน้าก็ยังตึงอยู่แต่ใจท่านมันเหี่ยว พี่น้องเข้าใจไหมครับหน้ามันตึงอยู่แต่ใจมันเหี่ยวใจท่านนั้นมันหายไปนานแล้วอยู่โบสถ์นะครับทำงานรับใช้พระเจ้านะครับอยู่ในอาจจะอยู่ในบ้านนี่นะครับโอ้โหมีแขกเข้าทุกวันเลยแต่ว่าใจนี่มันห่างพระเจ้าไปมากเลยพอเลิกปุ๊บเนี่ยครับหยิบคว้ามือถือมามับ หรือปับ หรือจับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสียงอะไรก็ตามนะครับจับมือถือขึ้นมาแล้วก็พออาจารย์เลิกปุ๊บนะวิ่งพุ่งไปหามือถือฟุบเฮ้ยเนี่ยฮะแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยสไลด์สไลด์สไลด์ไปอืออีกนะครับอยู่ในห้องน้ำอยู่ที่ส่วนตัวสไลด์สไลด์สไลด์ดูเรื่องนี้เอ้ยละครเรื่องนี้เป็นไงต่อวะใส่หูฟังอาจารย์จะได้ไม่ยินไม่มีใครมารู้นะครับตามสบายใจท่านเนี่ย มันเลยฝั่งไปไกลแล้ว พี่น้องเข้าใจไหมท่านเลยต้องสำรวจแรงใจตลอดเวลาว่าตอนนี้แรงใจมันถูกหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่านะครับหลายครั้งนะครับแรงใจเรามันห่างพระเจ้าไปนานแล้วเหมือนเด็กๆนะครับเด็กๆเนี่ยโตเนี่ยจริงๆก็โตมาในโบสถ์เกือบ3ปีแล้วเนาะ ค่อนข้างนานนะถือว่าเป็นเด็กโบสถ์ได้นะฮะหมายความว่าสิ่งที่สำคัญต้องสำรวจแรงใจตัวเองว่าตอนนี้วันนั้นน่ะที่เรามารู้จักพระเจ้าองค์นี้ผ่านพ่อแม่แรกๆเนี่ยเราเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเรารักพระองค์เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือวันนี้เคยชินนะครับเมื่อก่อนตีกลองเราก็ตีเก่งแล้วตีเก่งเรื่อยๆจนวันนึงนะครับน้องปิงปองกลายเป็นซุปเปอร์ นักตีกลองระดับประเทศนะครับตอนนั้นแต่ตอนแรกจำได้ไหมที่ตีฉาบเข้าไป น้ำตาไหลเสียงฉาบช่างซาบซึ้งเหมือนพระคุณพระเจ้าที่ไม่เคยสั่นคลอน นะครับแล้วมันก็ซาบซึ้งเข้ามาในจิตวิญญาณข้างในนี้นะครับมันหายไปหรือยัง พี่น้องเข้าใจไหมมันชินไปหรือยังมันชินไปกับพระเจ้าไปหรือยังท่านถามใจท่านว่าท่านเนี่ยมันมีความรักเหมือนเดิมที่มีกับพระเจ้าหรือเปล่าหรือว่ามากเกินไปจนกลายเป็นการปฏิบัติศาสนา พี่น้องเอเมนไหมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระเจ้าใส่ใจที่สุดเป็นเรื่องที่พระเจ้าสนใจที่สุดคือการเข้ามานมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณ พี่น้องเข้าใจเพลงบางอย่างที่มันลึกไปถึงจิตวิญญาณไหม ท่านเคยฟังใครบางคนที่มาร้องเพลงวันศุกร์นี้นะครับบางคนร้องนี่นะครับพี่น้องสัมผัสได้เลยเขาร้องมาจากจิตวิญญาณข้างใน ข้ารักนะครับตานี่ไม่มองนะครับตาตีแล้วก็มองไปบนข้ารักพระองค์ ข้าจึงขอ บูชา อย่างนี้นะฮะโอ้เสียงสั่นสะเทือน vibration vibrato นี่นะครับมันซาบซึ้งสั่นสะเทือนไปถึงอารมณ์ข้างในของท่านมันสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในแต่บางคนเนี่ยนะครับร้องเพราะมากเลยนะครับ มี ad-lib อีกต่างหากนะครับแต่ท่านอาจจะไม่สัมผัสก็ได้ว่าลึกๆข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่ทำนั้นอาจจะไม่สัมผัส ถึงข้างในจิตวิญญาณของเขาก็ได้พี่น้องพระเจ้าก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับบางเพลงอาจจะเป็นเพลงที่ไพเราะมากแต่อาจจะขาดจิตวิญญาณข้างในเพราะการกระทำทุกวันที่เหลือของท่านนี่นะครับมันไม่ได้สื่อเลยว่าท่านเป็นคนแบบนั้น ทำไมพ่อแม่เวลาพูดว่ารักลูกถึงซึ้งรู้ไหมฮะ ท่านรู้ไหมฮะ ก็ทุกวันนี้นะครับที่ตื่นเช้าไปทำงานเก็บตังเข้าบัญชีจะกินกะเพราไข่ดาวก็ไม่สั่งพิเศษ ประหยัดไปสัก5 บาททำไมรู้ไหมทำไมถึงซาบซึ้งเวลาบอกว่ารักลูกรู้ไหมฮะเพราะทุกโมเมนต์การกระทำของเขาบนชีวิตนี้นะครับ เขาทำสอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูดออกมา เขาทำสอดคล้องกับเพลงที่เขาร้องออกมาทุกคำเขาทำทุกอย่างเพื่อลูกของเขาเวลาพูดออกมามันสั่นสะเทือนถึงข้างในเพราะมันมาจากจิตวิญญาณและความจริง พี่น้องเข้าใจไหมถ้าชีวิตทุกวันนี้นะครับท่านเป็นพวกบ้าหนัง ซีรีส์นะครับโทษนะฮะเกาหลีไทยจีนญี่ปุ่นมีอะไรฮะ อินเดียฮ่องกงนี่นะฮะ หรือว่าท่านเป็นพวกวันๆสารวนแต่เกมบ้าเกมบอยิงหัวยิงหัวนะครับระวังจะโดนยิงหัวฝ่ายวิญญาณตายนะครับยิงหัวคนนู้นยิงหัวคนนี้บ้าบ้าบอบอนะครับยังมีหน้าลงเกมแบบนี้ไว้ในเครื่องท่านอีกนะครับท่านเป็นคนอย่างนี้วันๆสารวนแต่เรื่องอย่างนี้นะครับแล้วท่านมาบอกว่าข้า รักเกม มันจะไปรักพระเจ้าได้ยังไงก็ใจมันรักเกมมันเล่นชู้อยู่ คบชู้สู่ชาย ก็ชบชู้กับโลกนี้อยู่จะไปรักพระเจ้าได้ยังไงพูดออกมานะครับพี่น้องคิดว่าพระเจ้าจะรู้สึกยังไงเห็นท่านทำมาไม่เคยสนใจพระองค์มาบอกข้ารักพระองค์ คบชู้ น่าสะอิดสะเอียนพี่น้อง ไม่ work จริงๆพี่น้องเข้าใจไหมครับแล้วมันจะมาจากจิตวิญญาณและความจริงได้ไงแต่ถ้าทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิปอาจารย์จะลงตอนไหนวะอาจารย์จะส่งลิงก์มาเท่าไหร่ฉันจะเป็นคนแรกเลยฉันเฝ้าเปิดไอ้ห้อง media คาไว้เลยอาจารย์ส่งคลิปมาเป็น WeTransfer หนูค่ะ เข้าไปมันก็ตัดคลิปตัดคลิปพระคัมภีร์พระคัมภีร์แกะคำเทศแกะคำเทศถ่ายวิดีโอ ไปโบสถ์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 นี่นะฮะ ทุกวันนี้นะครับพอท่านร้องนะครับข้ารักพระองค์โอ้โห พระเจ้านี่ครับสั่นสะเทือนใช่แล้วภาพต่างๆที่เจ้าทำมันช่างซาบซึ้งจริงๆไอ้ลูกรักไอ้ลูกรักไอ้ต้อยไอ้ต้อย ไอ้ต้อยลูกฉันนี่ครับพระเจ้าก็ยังบอกดีมากเลยลูกเจ้าช่างเป็นคนที่สมควรที่จะบอกว่าเรารักพระองค์เพราะเจ้ารักเราจริงๆเราเห็นการกระทำของเจ้า เจ้าเก็บกระปุกเพื่อจะมาถวายเพื่ออะไรสักอย่างนะครับเกี่ยวกับงานพระเจ้าท่านโอ้โหมันดีมันดีงามจริงๆทำไมมันสอดคล้องไงแต่บางคนนี่มันไม่ได้มานมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงไง วันๆแบบอะไรไม่รู้นะครับชีวิตท่านไร้สาระมากเลยนะครับบนสวรรค์คงไม่ค่อยมีบำเหน็จเท่าไหร่ พี่น้องสวรรค์ที่ว่างเปล่า รอคอยท่านอยู่ พอไม่เคยรู้ไม่เคยทำอะไรเลย สวรรค์ที่ว่างเปล่า <laughs> ท่านคงได้สวรรค์ในฝันนะครับมีเสาโรมันแล้วก็มีแต่ควันกว้างๆแล้วก็ลอยไปลอยมาลอยไปลอยมา นั่นแหละครับสวรรค์ของท่านเวลาท่านไม่ได้รับใช้พระเจ้าเลยพี่น้องมันมีรางวัลเนี่ยเห็นไหมเด็กเด็กยังแบ่งปันนะครับยังตัดวิดีโอคำเทศเลยนะครับเด็กหลายคนก็รับใช้แต่งเพลงพี่น้องเด็กเขายังทำเลยท่านเป็นอายุเท่าไหร่ ทำอะไรบ้างหรือเปล่าพี่น้องเอเมนไหมหรือวันๆคิดแต่จะแบบนู่นนี่นั่นนะครับพี่น้องอย่าเสียเวลาของท่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ พับขากางเกงนะครับพี่น้องบริษัทพี่น้องฟังดีนะครับคริสตจักรเป็นเหมือนองค์กรภาครัฐ ในการจัดหางานให้ท่าน พี่น้องเข้าใจไหมครับท่านมีหน้าที่ต้องเสนอตัวว่าฉันอยากจะทำงาน ผมคงไม่สามารถไปบังคับใครได้นะครับใครจะทำเร็วทำช้าผมไม่รู้แหละมันเรื่องของท่านแต่ถ้าท่านอยากได้งานนะครับผมสามารถหางานตามความถนัดและของประทานท่านที่ท่านทำได้แน่ๆนะครับก็หนุนน้ำใจนะครับอยากให้ท่านเป็นคนที่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงและการนมัสการของเราเนี่ยนะครับบอกชัดเจนเลยนะครับเรานอนกันเป็นระเบียบมาก นะครับเราหัวเราะกันอย่างเป็นระเบียบเราผีออกก็ผีออกเป็นล็อกๆนะครับ มีคนเฝ้าลายนี้ลายนี้นะครับเป็นระเบียบระบบระเบียบมากไม่มีการมาอยู่ดีมาผีออกตอนนี่นะไม่มีวุ่นวายนะครับการนมัสการไม่วุ่นวายจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้นะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ